อย่าเข้ามานะโว้ย พระอิศวรอยู่ไหม อยู่ นี่เพราะว่าแม่ผมทำขนมเบื้องมาฝาก มันอร่อยมาก แม่ผมทำมาทั้งไส้หวานไส้เค็มแล้วหวังว่าท่านจอมเทพจะชอบหัว
นานๆชาติหนึ่งจะมีคนตบพระอิศวรหน้าชาแบบ
เฮ้ย ไม่มีใครพูดถึงพระอิศวรแบบนั้นในร้านของฉัน
ไม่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 เราไม่ได้พูดถึงพระอิศวรเลย เราพูดถึง อาหาร อาหาร อาหารอีสาน
มันอร่อยไหม
ที่สุดในโลก
แล้วถ้าจะด่ามันหนักหัวมากหรือไง
เออ อ๋อ
แล้วมันจะมาเสือกอะไรชาวบ้านเขามีความคิดเห็นเป็นของตัวเองเฉยๆเว้ย เฮ้ตัวเองลืมปิดหน้าต่างก่อนนอนอีกแล้วเหรอ ช่วยปิดหน้าต่างให้หน่อยสิเขาหนาว เอ้ยเมียจ๋าบอกให้ปิดหน้าต่างไงลมมันจะโลนนทกจะเอาเมียพระอิศวร เมียกู หนึ่งในสิ่งที่นนทกได้เรียนรู้จากการรับใช้ท่านมาตลอดนั่นก็คือ ความตายมันง่ายเกินไป การมีชีวิตอย่างขมขื่นนั่นแหละที่โหดร้าย และต่อไปนี้พอทุกคนพูดถึงนนทก พวกเขาก็จะบอก นั่นยักษ์ที่เมียพระอิศวรนี่ แล้วพอทุกคนพูดถึงพระอิศวรพวกเขาก็จะบอก นั่นมันพระอิศวรที่เมียเขาโดนนนทก นี่
โอ้นั่นมันเลือดเย็นสุดๆ
โอ้ เอาจริงนนทกไม่มีอารมณ์หรอกนนทกไม่ได้คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ก็แค่อยากเอาคืนไอ้พวกหัวแหลมเฉยๆเลยคิดว่าถ้าขโมยเมียน่าจะตลกดี
มันไม่ตลก
ไม่ มันไม่ตลก อุมามาอยู่ก็ดูเซ็งๆนนทกก็รู้สึกอึดอัดถ้าอยากกลับบ้านนนทกพาไปส่งก็ได้นะ
โอเค
แต่เดี๋ยว แค่ อุมาพอจะรู้จักนางฟ้าโสดๆสวยๆแนะนำให้นนทกหน่อยได้ไหมอยู่คนเดียวมันก็รู้สึกเหงาๆถ้ามีคนคุยด้วยมันก็ดีเหมือนกัน นนทกพาเมียพระอิศวรมาคืนแล้ว เยี่ยม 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 หลบไป หลบไป เมียจ๋า มันไม่ใช่อย่างที่คิด เขาพยายามบอกปฏิเสธแล้ว แต่อีพวกนี้มันบังคับ เขาไม่รู้เรื่อง นนทกตกลงกับพระอุมาว่าถ้านนทกพาพระอุมามาส่ง นนทกจะได้เบอร์สาวโสดสวยๆ บนสวรรค์ นั่นก็หัดเคาะประตูบ้างสิวะ ทศกัณฐ์ตัวใหญ่มาแล้ว ตัวเขียวๆ หน้าเต็มตัว แขนเป็นร้อยและหัวแหลมๆ นนทกฐานสีม่วง แต่ซีเคร็ตเป็นฐานทอง พรีออเดอร์ทศกัณฐ์ได้แล้วที่ toylaxy.com ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอ